สวัสดีครับบาง
สวัสดีครับ
เห็นบอกว่าโอ้ตอนนี้ train หมัดให้ตะเภาแก้วแบบหนักเลย
ก็ตอนนี้ก็ train ใช่ครับ train หมัดอย่างเดียว ตอนนี้ก็
ตะเภาแก้วสิงห์มาวิน
ใช่ครับ
เจอกับใครนะครับ
เจอกับไทสัน
ไอริสัน
อาริสันครับ
เป็นไงบ้างเจอกับไทสัน
ก็ มวย ONE นี่ใช่ไหมครับ ONE ลุมพินีเราไม่ประมาท
ครับ อ่า
อะไรเกิดขึ้นได้หมดมวยสามยก
อ่า อ่าอ่า
ครับผมตอนนี้เรา ต้องแก้เรื่องหมัดเรื่องเดียว
เออเออ
ครับไม่
คือตะเภาแก้วเนี่ยปกติเขาเป็นมวยเข่าแบบเข่าอาชีพเลย
ใช่ ใช่มวยเขาอาชีพแบบเขาอาชีพมวยเข่าเลยอ่ะต่อยหมัดไม่เป็นเลยอ่ะเราก็เอามาแต่งตรงนี้
เออเออเออ อ่า ครับ
มีเก้าล้านน้ำศักดิ์น้อยมาช่วยกันทุกคน
ครับผม
มันผมก็หมัดอย่างเดียว
คือแต่งยากไหม
ก็
จากมวยเข่าล้วนๆเรามาแต่งเป็นมวยหมัด
ยากไหมมันก็แต่งยากยากเหมือนกันมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยตรงนี้ใช่ไหมครับเขาแบบประเภทเข่า
ครับผม อ่า
อ่ะตรง และต่อยถูกวิธีด้วยอะไรตรงนี้ครับครับ
ครับผมแต่ไฟท์ที่แล้วต่อยกับลาฟี่ก็ถือว่าสู้ได้สนุกนะ
ลาปีก็ต่อย ยกแรกออกดีมาก
เอออกแรกดีมากเลย
ดีมากดีมากพอยกสองมาเปลี่ยนเกมตรงนั้นเราไม่รู้ตรงนั้นมาเปลี่ยนเกมตรงนั้น
อ่า ครับผม
ครับต่อไฟนี้ผมมั่นใจ
เออ
เรื่องหมัด
จากไฟท์แรกที่เจอที่แพ้ลาฟี่
ครับ
มีอะไรต้องปรับปรุงอีก
ปรับปรุงมีก็หนึ่งก็เรื่องเตะซ้ายเราไม่ให้เตะซ้ายเพราะหนึ่งตะเภาแก้วก็เตะซ้ายไม่ค่อยเก่ง
อ่าอ่าอา
พอเตะซ้ายว่าพอดึงโดนสวนตลอด
อ๋อ
เตะขวาต่อยหมัดครับ
เออเออแต่คิดว่าสู้ได้กับ
ครับ
ไทสันได้สนุกแน่
สนุกแน่เพราะว่า
แล้วมั่นใจชนะด้วย
มั่นใจครับมั่นใจ
โอ้โห
พอไฟนี้ซ้อมดีมากครับ
ใช่ไหมครับต่อยวันไหนนะครับ
ครับผม วันที่ 4 สิงหาครับ
4 สิงหาก็ศุกร์ถัดไป
ครับวันศุกร์ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ไป ล็อก ไป ยิง มาเบอร์ตรงตรงครับไปครับ ครับ ครับ ไป ยิง ตามมา ตามมา ล็อกล็อก ล็อกล็อกยิง